มาตอนแรกเราเอาก่อนแล้วก็ทำการแกะแกะแกะแล้วก็ดูดูนะคะแกะไม่ออกนะแกะได้นะคะแกะแล้วใส่เข้าไปนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาเป็นช่างอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ชักโครกนะคะ มีปัญหาในเรื่องของน้ำรั่วซึมนะคะ ก็ตรวจเช็คหลายอย่างเลยนะคะ จนสันนิษฐานว่าไอ้จุกยางตัวกดน้ำนะคะไม่ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมชักโครกด้วยมือของเราเองนะคะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะ นี่คือสภาพของชักโครกนะคะ ที่กดก็ไม่อยู่นะคะ น้ำก็ไหลตลอดเลยนะ ตอนนี้เราได้ถอนน็อตออกบางตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสองสองสองชุดด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราซื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของชักโครกนะคะ ชักโครกโยกนะคะ โยกเลยนะคะ โยกแบบโอ้โหเคลื่อนย้ายได้เลยนะคะ ก็ตรวจตรวจตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังแน่นๆอยู่นะคะ ยังแน่นอยู่แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะทำการซ่อมแซมนะคะ ตอนนี้เราจะเอาปูนปูนยาแนวหรือว่าปูนขาวนะคะ ที่เราได้โปะไว้ตรงนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นอ่าของบ้านพักของเรานะคะ ที่เราให้เช่านะคะ ตอนนี้เรากำลังทำการซ่อมแซมอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตอนนี้จะเห็นรูที่โบตรงนี้นะคะ ก็คืออ่าเมื่อกี้เราเอาน็อตออกนะคะ เพราะว่ามันขยับได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมแซมแล้วก็เอาไอ้ปูนตรงนี้ออกให้หมดนะคะ แล้วก็เอาเหล็กตรงนี้ออกก่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราซ่อมแล้วมันจะดีไหมนะคะ มาก่อนแรกนะคะ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ออกก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ทำการอ่าแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ แกะออกนะคะ แล้วก็ดูดูโถนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะตรงนี้ออกก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะแกะได้ไหมนะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกัน แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปดูนะคะนะคะ ฝาชักโครกที่เราใช้กดนะคะ ใช้กดกดน้ำลงนะคะ ก็พบมีปัญหาในเรื่องของอ่าไอตัวไอตัวกดนะคะ เวลาเรากดไปเนี่ยมันมันไม่ลงนะคะไอ้มันลงแล้วมันไม่ขึ้น มันไม่ยอมขึ้น มันมันจะบุ๋มลงไปนะคะ ก็คือมันไม่เด้งนะคะ ก็ทำการเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะคะ ก็ยี่ห้อนี้ก็ไม่รู้ว่า <laughs> ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาซ่อมกันค่ะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราซื้อมาใหม่นะคะอ่าทั้งหมดเลยเราเปลี่ยนทั้งเซตเลยนะคะ แต่มีปัญหา <laughs> มีปัญหาตรงที่เราไม่สามารถที่จะไอดึงไอตัวนี้ออกมาได้นะคะ ตัวนี้ขันยังไงอ่ะ เพราะว่าไอตัวตัวใหม่เนี่ยขันได้นะคะ แต่ว่าตัวเก่าที่ยังค้างอยู่ไอตรงนี้เราขันออกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องหาอุปกรณ์เพิ่ม ต้องหาอุปกรณ์เพิ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยใส่ใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ของเราจะมีอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ลองใส่ สายน้ำตรงนี้ดูนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงตรงนี้ขันแล้วนะคะ ตรงนี้ ใส่จุกไปแล้วก็ขันน็อตแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะยังไม่ได้ขันนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่ม ขันน็อตตัวนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขันตามน็อตอุปกรณ์ต่างๆนะคะน็อตที่ยึดพร้อมกับลูกยางนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทดสอบเปิดน้ำแล้วนะคะแล้วก็ น้ำในชักโครกนี้ก็ไม่ไม่ไหลแล้วนะคะหยุดแล้วนะคะ แสดงว่าเรา <laughs> ประสบสำเร็จในการ ซ่อมชักโครกนั่นเองนะคะ เราจะใส่ฝาชักโครกเข้าไปนะคะตอนนี้เราเราใส่ไว้เฉยๆนะคะยังไม่ได้ขันน็อตขันน็อตนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปว่า มันจะใช้ได้ไหมนะคะ นี่คือปัญหา ขั้นสุดท้ายของเรานะคะก็คือ ไอ้ตัวกดตรงนี้นะคะมันมันยาวเกินไปนะคะตอนนี้เรา เราจะตัดสินใจนะคะตัดตัดให้มันสั้นลงนะคะ <laughs> ถ้าการตัดสินใจของเราครั้งนี้สั้นแล้วก็ซื้อใหม่นะคะ <laughs> แต่ถ้าการตัดสินใจของเราให้ตัดมันสั้นลงพอขนาดกับปุ่มนะคะถือว่าเรา คำนวณถูกนะคะเดี๋ยวเราลองมาตัดกันดูเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะผสมผสมยาแนวนะคะ ก็จะใส่ น้ำลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็เคล้าให้กันเข้ากันนะคะ มัน เละเกินไป <laughs> เราต้องเพิ่มมันเข้าไป นิดนึงนิดนึง อันนี้ก็ผสม ให้เข้ากันนะคะ ผสมให้โอเคที่สุดค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่รูก่อนนะคะเอามาใส่รูน็อตก่อนเนาะ เอาใส่นี่รูน็อตนี่รูน็อตนี่ รูน็อตเนี่ยเห็นยังน็อตโอเคยัง อันนี้มันจะเป็นรูน็อตที่มันหลวมๆนะคะเราก็จะเอานี้ยัดเข้าไปก่อน ยัดยัดเข้าไป ให้มันได้เยอะที่สุด อืม เดี๋ยวเรายัดเข้าไปให้มันเต็มๆนะคะ แล้วก็เราก็ รอให้มันหมาดๆแล้วเราก็จะเอาน็อตตัวเดิมนะคะ ยัดเข้าไป ตัวนี้ก็เป็นที่ยาแนวนะคะ ที่เรา ใส่ไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้เราก็ เอาฟองน้ำค่ะ ชุบน้ำ มาเช็ดทำความสะอาด ตอนนี้เราก็รอให้มันแห้งนะคะว่า ที่เรายาแนวไปตรงนี้มันจะ โยกอีกไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นน็อตที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นะคะ ที่เราเอา ยาแนวลงไปยัดยัด ลงไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราก็ เอาน็อตใส่ลงไปเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งสนิท เดี๋ยวเรามา ทดลองกันนะคะ ว่ามันยังจะโยกอยู่ไหม โอเค ตอนนี้เราซ่อมชักโครกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่น้ำมันไหลไม่หยุดนะคะ เราก็เปลี่ยนไส้กรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนอุปกรณ์ด้านในของหม้อพักน้ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างถังชักโครกมันโยกนะคะ ก็ใส่ปูนยาแนวไปนะคะ ตอนนี้ก็ ก็โอเคอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ปูนยังไม่แน่นนะคะ ก็โยกนี้ก็นิดนึง เดี๋ยวถ้ารอยาแนวแน่นอีกสักวันสองวันก็น่าจะทราบผลนะคะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ใส่ อ่าน็อตลงไปแล้วก็เอา ปูนยาแนวเข้าใส่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวรอมันแห้งสนิทดีๆ เดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ โดยรวมแล้วก็ใช้งานได้แล้วค่ะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาพักห้องพักได้แล้วค่ะ วันนี้สวัสดีจ้า